ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6363 เวลาเดียวกัน ที่วิลล่าในทอมสันริเวียร่าของเย่เฉิน เป็นครั้งแรกที่คนทั้งสี่ในครอบครัวรับประทานอาหารค่ำด้วยความอร็ดอร่อยอย่างแท้จริง เย่เฉินและเซียวชูรันไม่เคยมีปากเสียงกัน แต่เซียวฉางคุนและมาหลันมักเหน็บแนมและกล่าวคำพูดเย็นชาใส่กันบนโต๊ะอาหาร ทำให้บรรยากาศตึงเครียดและอึดอัดใจเสมอ แต่ครั้งนี้ตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสองคนไม่ทะเลาะกันแม้ครึ่งคำ ที่สำคัญ พวกเขาไม่ได้แสดงความเกลียดชังต่อกัน ทำให้บรรยากาศกลมกลืนอย่างยิ่ง มาหลันยังเปลี่ยนพฤติกรรมเผด็จการและหยิ่งยโสในอดีต ตักอาหารใส่จานเซียวฉางคุน ให้เขารับประทานสิ่งนี้ ลิ้มลองสิ่งนั้น ทำตัวเหมือนเป็นภรรยาที่ดีและเป็นแม่ที่รักอย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนเซียวฉางคุน ในอดีตเขาดูถูกเหยียดหยามมาหลันตลอดมามักทอดถอนใจคร่ำครวญว่าตนเองเป็นผู้มีชื่อเสียง น่าเสียดายที่ชายชาตรีเช่นเขาไร้ภรรยาที่ดี แต่เวลานี้เขาจำต้องยอมจำนนต่อชะตากรรมของตนเอง ตอนนี้ตนเองเป็นเหมือนดังนก หานเหมยชิงคงมองดูด้วยความเหยียดหยาม แต่ยังมีมาหลันเป็นของตายอยู่ในมือ นี้ยังนับว่าดีอยู่ ดังนั้น ในแววตาที่มองมาหลัน จึงไม่มีความรังเกียจหรือดูถูกเหยียดหยามที่ไม่อาจซ่อนเร้นดังเช่นอดีตแต่กลับอ่อนโยนและใส่ใจมากขึ้น หลังอาหารเย็น มาหลันที่คุ้นเคยกับนิสัยของเซียวฉางคุน ไม่ต้องรอให้เขาลุกขึ้นรีบเอ่ยปากพูดว่า ชูรัน อีกสักครู่ไปช่วยแม่ล้างจาน แม่จะไปชงชาให้พ่อก่อน พ่อของคุณชอบดื่มชาหลังอาหารค่ำ เซียวชูรันสะดุ้งอย่างไม่ทันตั้งตัว พูดอย่างรวดเร็ว ได้ ได้แม่ คุณไม่ต้องเก็บจานชาม ฉันจะเก็บไปล้างเองเซียวฉางคุนที่นั่งอยู่ก็ตกตะลึงเช่นกัน มาหลันชงชาให้เขาด้วยตัวเอง สิ่งนี้เขาจะกล้ารับได้อย่างไร ดังนั้นเขารีบลุกขึ้นยืน พูดว่า ที่รัก ไม่ต้องรบกวนคุณ เดี๋ยวฉันไปทำเองภายหลัง มาหลันพูดแบบไม่ให้เขาปฏิเสธ คุณเพิ่งทานอาหารเสร็จ นั่งพักสักครู่ ฉันจะชงชาให้คุณนำไปวางในห้องนั่งเล่น เสร็จแล้วจะมาเรียกคุณพูดจบมาหลันก็เดินออกจากห้องอาหาร เสี่ยวฉางคุนมองดูแผ่นหลังของเธอน้ำตาแทบไหลออกมา เขาหันไปมองเย่เฉินอย่างไม่อยากเชื่อในแววตา จากนั้นมองไปยังมาหลันที่กำลังเดินออกจากห้องอาหาร สีหน้าของเขาเหมือนจะถามเย่เฉิน ตนเองกำลังฝันอยู่ใช่ไหม เย่เฉินก็รู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นเช่นกัน ดูเหมือนว่าแม่ยายของเขาเปลี่ยนเป็นคนละคน ขณะที่ถอนหายใจเขารีบลุกขึ้นช่วยภรรยาเก็บจานชามบนโต๊ะอย่างรวดเร็ว เซียวชูรันรีบพูดว่า ที่รัก แม่ไม่ให้พ่อทำงานใด คุณก็เช่นกัน ไปนั่งพักสักครู่ที่เหลือฉันจัดการเอง เย่เฉินยิ้ม กล่าวว่า คุณเพิ่งเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง จะให้ฉันนั่งดูคุณทำงานคนเดียวได้อย่างไร เซียวฉางคุนที่นั่งอยู่ด้านข้างฟื้นคืนสติ อดไม่ได้ต้องถอนหายใจ มีคนกล่าวว่าครอบครัวปรองดองทุกสิ่งเจริญรุ่งเรืองก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้สึกและไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ค่อยเข้าใจไม่วิวาทในบ้านไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีความขัดแย้งความสามัคคีนี้ช่างดีจริงทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใสเมื่อเซียวชูรันเห็นมาหลันเดินออกไปเธอเข้าไปกระซิบด้วยสีหน้าจริงจังพ่อเรื่องวันนี้ต้องขอบคุณเย่เฉินที่ช่วยทำเรื่องให้คลี่คลายไม่เช่นนั้นถ้าแม่รู้ว่าตอนนั้นเธออยู่ในสถานกักกันคุณยังไปรับนาหารที่สนามบินยังพานาหารมาทานอาหารค่ำที่บ้านเกรงว่าวันนี้แม้แต่ตำรวจยังไม่อาจช่วยคุณได้เสี่ยวฉางคุณตกใจจนตัวสั่นสะท้านมองไปนอกห้องอาหารโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นหมาหลันไม่ได้เดินเข้ามาเขาลดเสียงลงพูดกับเสี่ยวชูรันด้วยน้ำเสียงตึงเครียดชูรันเพื่อความสามัคคีของครอบครัวของเราคุณต้องเก็บสิ่งเหล่านี้ให้เน่าอยู่ในท้องของคุณเรื่องทั้งหมดเป็นตามที่เย่เฉินพูดจำได้ไหมเสี่ยวชูรันเม้มริมฝีปากบ่นพึมพำเพื่อความสามัคคีในครอบครัวฉันจะไม่บอกแม่แน่นอนแต่พ่อต้องเข้าใจห้ามทำเรื่องเช่นนี้อีกในอนาคตเสี่ยวฉางคุณพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีกกล่าวสัญญาวางใจได้พ่อจะไม่ทำอีกทันทีที่พูดจบเสียงโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะดังขึ้นทันทีเขาก้มศีรษะลงมองเห็นผู้โทรมาคือจางเอ้อเหมาเขาต้องรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยบ่นพึมพำน่าแปลกจริงๆจางเอ้อเหมาคนนี้มักหลบเลี่ยงฉันตลอดเวลาเหตุใดวันนี้เป็นฝ่ายโทรมาหาฉันเย่เฉินก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันเวลานี้จางเอ้อเหมาออกจากถนนโบราณช่วยหงห้าดูแลธุรกิจบนท้องถนนเลิกติดต่อกับพ่อตาของเขานานแล้วเหตุใดวันนี้จึงโทรมาหาเขาได้แม้เสี่ยวฉางคุณจะรู้สึกสงสัยแต่เขายังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดรับสาย บทที่ 6364 ที่ปลายสายโทรศัพท์จางเอ้อเหมาพูดด้วยความเคารพประธานเสี่ยวฉันเองเอ้อเหมาคุณยังจำฉันได้ไหมไร้สาระเสี่ยวฉางคุณพึมพำด่าออกไปพวกเราติดต่อกันหลายครั้งหรือฉันจะจำคุณไม่ได้ฉันเก็บสะสมของดีไว้มากมายโทรหาคุณนับหมื่นครั้งคุณไม่ยอมรับสายทำไมจู่ๆวันนี้กลับโทรหาฉันได้จางเอ้อเหมายิ้มพูดอย่างรวดเร็วไม่ปิดบังคุณประธานเสี่ยวฉันเลิกซื้อวัตถุโบราณแล้วตอนนี้ฉันทำงานให้กับท่านหงห้าท่านหงห้าคุณก็รู้จักเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณไม่น้อยเสี่ยวฉางคุณหัวเราะเหือเหือพูดว่านี่เป็นเรื่องแน่นอนฉันและท่านหงห้ามีมิตรภาพเช่นไรเมื่อ2 วันก่อนฉันยังไปทานอาหารในห้องไดมอนด์ที่เทียนเซียงฟู่พูดจบเสี่ยวฉางคุณพูดอีกครั้งพอเธอจางเอ้อเหมาไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีมีอะไรอยากบอกฉันให้พูดมาตรงๆจางเอ้อเหมาพูดด้วยน้ำเสียงประจบประแจงประธานเสี่ยวคุณยังจำโจเหลียงหยุนจากจี้ชิงทังได้ไหมได้ยินชื่อโจเหลียงหยุนในใจของเย่เฉินรู้สึกสนใจ จู่ๆใบหน้าเสี่ยวฉางคุณพลันรู้สึกร้อนเผา ราวกับว่าเขาถูกตบหน้าซ้ำอีกครั้ง เขาพูดสาปแช่งออกไปทันที โจเหลียงหยุน ฉันจะจำเขาไม่ได้ได้อย่างไร ตอนนั้นอยู่ที่จี้ชิงทั้งมีปัญหาบางอย่าง ฉันเดินออกมาแล้วเขากลับเรียกคนมาจับฉันกลับไป ซ้ำยังตบหน้าฉันอย่างแรง ฉันไม่มีทางลืมความแค้นนี้ไปตลอดชีวิต หากไม่ใช่เขาถูกตระกูลซ่งไล่ออกจากจินหลิง ฉันคงจะล้างแค้นเขาไปนานแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งที่พ่อตาของเขาพูดออกมา เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกทำอะไรไม่ถูก แม้ว่าตอนนี้เรื่องราวค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา เย่เฉินรู้ดี แจกันตกลงบนพื้นเองตอนอยู่ในมือพ่อตาตนเอง แต่พฤติกรรมของเขาในเวลานั้นไร้ยางอายอย่างยิ่งจริงๆ เมื่อเขาคิดว่าตนเองทำแจกันมูลค่าหลายล้านแตกโดยไม่ตั้งใจ ความคิดแรกของเขาไม่ใช่หาวิธีแก้ไข แต่กลับวิ่งหนีออกไปปล่อยให้เย่เฉินเป็นผู้รับเคราะห์ โดนตบหน้านับว่าสะสมแล้วยังมาแค้นเคืองอะไรอีก แต่เสี่ยวฉางคุณไม่คิดเช่นนั้น ตนเองอายุมากแล้ว ถูกกลุ่มคนไล่ตามบนท้องถนน แค่นี้ยังน่าอับอายไม่เพียงพอ ขณะพากลับไปยังลงมือทุบตีอย่างไม่เกรงใจ ตนเองอายุมากขนาดนี้ยังโดนตบหน้าอีก จะให้เขากลืนความแค้นนี้ได้อย่างไร ตามข่าวที่ได้รับ หลังเหตุการณ์นั้นโจเหลียงหยุนหายตัวไปจากจินหลิง แม้คิดแก้แค้นแต่ไม่มีโอกาส จางเอ้อเหมาที่อยู่ปลายสายโทรศัพท์รับรู้ถึงความโกรธแค้นเมื่อได้ยินเสี่ยวฉางคุณพูดถึงโจเหลียงหยุน เขารู้สึกโล่งใจ รู้ว่าตนเองอ่านทางได้ถูกต้อง จึงพูดประจบประแจง หากประธานเซียวต้องการแก้แค้น ไม่ใช่ไม่มีโอกาส มีโอกาสเหี้ยอะไร เสี่ยวฉางคุณไม่เข้าใจความหมายที่จางเอ้อเหมาพูด ได้แต่สบถด้วยความโกรธแค้น ไอเด็กน้อยคนนี้หายตัวไปนานมาก ฉันคาดว่าเขาคงไม่อยู่ในจินหลิง ฉันจะแก้แค้นเขาได้จากที่ไหน จางเอ้อเหมารีบพูดราวประคองสมบัติมามอบให้ ประธานเซียว ฉันโทรมาเพื่อบอกข่าวดีกับคุณ โจเหลียงหยุนกลับมาจินหลิงแล้ว เขาวางแผนจะเปิดร้านบนถนนโบราณ คุณว่าอะไร เมื่อเสี่ยวฉางคุณได้ยินเรื่องนี้ เขาลุกขึ้นยืนแทบจะในทันที ถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ไอ้บัดซบแซโจจะกลับมาเปิดร้านที่ถนนโบราณหรือ เขาไปอยู่ข้างนอกหลายปีไม่ทราบประสบความสำเร็จหรือตกต่ำ ในความคิดเสี่ยวฉางคุณมีความเป็นไปได้สองประการ ประการแรก เขาอยู่ข้างนอกประสบความสำเร็จ มีเงินมีอำนาจกลับมาเปิดร้านที่จินหลิงเพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีที่ถูกไล่ออกจากจี้ชิงถัง ในทางกลับกัน เขาไม่อาจอยู่รอดข้างนอกได้ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับมาจินหลิงเพื่อหาเลี้ยงชีพไปวันๆ หากเป็นอย่างแรก เขาไม่มีความหวังได้แก้แค้น แต่หากเป็นอย่างหลัง นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้แก้แค้น จางเอ้อเหมาตอบว่า ประธานเซียว บอกตามตรงฉันไม่เห็นโจเหลียงหยุนด้วยตาตนเอง แต่เมื่อพิจารณาจากข่าวที่ฉันได้รับ เขาแค่อยากเปิดร้านเล็กๆบนถนนโบราณ ไม่ควรประสบความสำเร็จใดจากข้างนอก เสี่ยวฉางคุณระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่น ฮ่าฮ่า ฉันคิดว่าไอ้ลูกเต่าผู้นี้ต้องตกต่ำอยู่ข้างนอก เมื่อไร้สิ้นหนทางจำต้องบากหน้ากลับมาหางานที่จินหลิง สวรรค์มีตาจริงๆ จางเอ้อเหมากล่าวด้วยรอยยิ้ม ประธานเซียว หากคุณคิดหาโอกาสแก้แค้นที่โดนตบหน้า ฉันสามารถช่วยคุณได้ เซียวฉางคุณพูดทันทีว่า เยี่ยมมาก คุณไม่ใช่ทำงานให้ท่านห้าหรือ พรุ่งนี้พาลูกน้องไปหลายๆคน เมื่อพบเขาช่วยทุบตีเขาให้ดีๆ จางเอ้อเหมาพูดด้วยความเร่งรีบ ประธานเซียว ทำเช่นนี้ไม่ไร้ทักษะไปหน่อยหรือ เซียวฉางคุณโพล่งออกมา ตอนที่เขาตีฉันไม่ไร้ทักษะเหมือนกันหรือ จางเอ้อเหมาอธิบายอย่างรวดเร็ว ประธานเซียว ฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้น ฉันแค่คิดว่าเมื่อเขาทำให้คุณขุ่นเคือง หากต้องการลงโทษเขา เราต้องลงโทษเขาอย่างรุนแรง อย่างน้อยที่สุด ต้องทำให้เขาเสียหน้าในจินหลิง ไม่อาจแบกหน้าอยู่ต่อได้ต้องจากไปด้วยความสิ้นหวัง เมื่อเขาไม่อาจอยู่รอดที่นี่ได้ต้องจากไปฉันค่อยพาคนไปทุบตี เรียกว่าทุบตีสุนัขจมน้ำ ทำเช่นนี้จึงจะคลายความขุ่นเคืองในใจคุณได้ เสี่ยวฉางคุณยินดีอย่างยิ่ง รีบพูดทันที มีเหตุผล สิ่งที่คุณพูดมีเหตุผล จางเอ้อเหมากล่าวต่อว่า หากประธานเซียวไม่มีข้อโต้แย้ง เอ้อเหมาจะจัดการตามนี้ ดี เสี่ยวฉางคุณพูดโดยไม่ต้องคิด ทำตามที่คุณพูด จางเอ้อเหมายิ้ม พูดว่า ได้ ประธานเซียว รอฟังข่าวดีจากฉัน เสี่ยวฉางคุณกล่าวว่า ฉันแทบทนรอไม่ไหว หากคุณมีข่าวคราวแจ้งฉันเร็วที่สุด ตกลง จางเอ้อเหมากล่าวว่า ฉันกำลังคิดจะลงมืออย่างไร หากคิดได้จะรายงานคุณทันที ดี ฉันจะรอการติดต่อจากคุณ เสี่ยวฉางคุณพูดจบ วางสายของจางเอ้อเหมาด้วยความพึงพอใจ เวลานี้เย่เฉินอดไม่ได้ต้องสาปแช่งในใจ จางเอ้อเหมา ไอ้บัดซบคนนี้ฉลาดอย่างยิ่ง เขาจำความแค้นที่พ่อตาของเขามีต่อโจวเหลียงหยุนได้ ยิ่งไปกว่านั้น โจวเหลียงหยุนเพิ่งกลับถึงจินหลิงวันนี้ เขาก็ได้รับข่าวทันที ประสิทธิภาพช่างรวดเร็วจนน่าอัศจรรย์จริงๆ เพียงแต่จางเอ้อเหมาที่หน้าตายผู้นี้ไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโจวเหลียงหยุน มิฉะนั้นแม้ให้ความกล้าหาญเต็มร้อย เขาคงไม่กล้าแม้แต่จะคิดสร้างปัญหาให้โจวเหลียงหยุน เวลานี้เซียวชูรันที่อยู่ด้านข้างหยุดเก็บจาน พูดกับเซียวฉางคุณด้วยความเป็นธรรม พ่อ ตอนนั้นคุณก่อปัญหาใหญ่ในจี้ชิงถัง ทำแจกันราคาหลายล้านตกแตกจากนั้นวิ่งหนีไป หากฉันเป็นผู้จัดการคนนั้น เกรงว่าคงอดทนไม่ได้ต้องลงมือทุบตีคนเช่นกัน เสี่ยวฉางคุณแค่นเสียงเย็นชา ฉันวิ่งหนีเป็นเรื่องของฉัน เขาไม่อาจทุบตีฉัน เขาทุบตีฉันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ตักกะเช่นนี้ เสี่ยวชูรันสายสีสรับไม่ได้ พูดอย่างจริงจัง พ่อ คุณต้องไม่ให้จางเอ้อเหมาไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น คนเราไม่อาจทำเรื่องน่าละอายเช่นนี้ได้ เสี่ยวฉางคุณพูดอย่างไม่อดทน โอ้ พ่อรู้ว่าทำอะไรไป คุณไม่ต้องกังวลใจ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ 10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ